ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น
ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุหน้าหนาว 2022 ของดียินดีรับเซ้งเบนฟิก้าหมายตาโจนส์ เดลิเมลสื่อในอังกฤษรายงานข่าวว่าฟิลโจนส์ประกันหลังกระดูกเปราะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับการหมายตาจากเบนฟิก้าที่อยากยืมตัวมาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้โดยที่ผีแดงพร้อมให้ยืมแต่ใจจริงอยากขายขาดด้วยเลยแหละครับฟิลโจนส์กองหลังชาวอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับความสนใจจากเบนฟิก้าทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสที่อยากได้ตัวมาร่วมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบ2เดือนมกราคมนี้โดยประกันหลังวัย 29 ปีต้องเจอกับความยากลำบากในอาชีพการค้าแข้งเนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องมาตลอดหลายซีซั่นที่ผ่านมาแม้ว่าตอนนี้เขาจะกลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วและมีชื่ออยู่ในซุ้มม้านั่งสำรองของทัพปีศาจแดงแต่ยังไม่ได้รับโอกาสให้ลงสนามนะครับโดยก่อนหน้านี้ราฟ รังนิกผู้จัดการทีมชาวเยอรมันประกาศจุดยืนชัดเจนว่าพร้อมปล่อยนักเตะออกไปในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะฤดูหนาวนี้เนื่องจากมองว่าทัพเรดเดวิลส์มีขุมกำลังที่ใหญ่อยู่แล้วและหากนักเตะคนไหนต้องการย้ายทีมก็สามารถโบกมือลาได้เลยนะครับและด้วยเหตุนี้ทำให้เบนฟิก้าซึ่งปัจจุบันรั้งอันดับ 3 ในลีกสูงสุดของแดนฝอยทองต้องการยืมตัวกองหลังที่เล่นได้หลากหลายและมองว่าโจนส์เหมาะสมที่จะดึงตัวมาร่วมทัพในช่วงมกราคมนี้ทางนี้โจนส์ได้ลงสนามครั้งล่าสุดในเกมช่วยต้นสังกัดถลุงทรานเมียโรเวอร์ส 6-1 ในศึกเอฟเอคัพเมื่อเดือนมกราคมปี 2020 ยังมีสัญญาอยู่กับทีมจนถึงปี 2023 นะครับและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยินดีปล่อยนักเตะไปเล่นแบบยืมตัวเพื่อให้เขามีโอกาสลงสนามมากขึ้นและหากเป็นไปได้ก็อยากจะขายขาดเขาไปเลยนะครับ ชัดยิ่งกว่าชัดเป๊ปยันเองเฟรานจ่อลาแมนซิตี้ซบบาร์เซโลนา เป๊ปกวาร์ดิโอลากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้คอนเฟิร์มเองนะครับว่าเฟรานตอเรสกำลังจะย้ายไปร่วมก๊วนบาร์เซโลนาพร้อมระบุไม่เสียใจที่นักเตะเลือกลาถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเป๊ปกวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูงแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยืนยันนะครับว่าเฟรานตอเรสกองหน้าชาวสเปนิชใกล้จะเก็บข้าวของย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่จากศึกลาลีกาสเปนเต็มทีแล้วล่ะครับโดยเมื่อวันพุธที่ผ่านมาฟาบริซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังรายงานว่าบาร์เซโลนาสามารถคว้าตัวเฟรานตอเรสได้เรียบร้อยที่ราคา 55 ล้านยูโรหรือประมาณ 2,090 ล้านบาทบวกกับโบนัสเพิ่มเติมอีก 10 ล้านยูโรหรือประมาณ 380 ล้านบาทนะครับและล่าสุดกวาร์ดิโอลาคอนเฟิร์มว่าเป็นเรื่องจริงที่ดาวเตะชาวสเปนิชในวัย 21 ปีกำลังจะย้ายไปเป็นสมาชิกใหม่ในถิ่นคัมป์นูครับทั้งนี้เฟรานเพิ่งย้ายจากบาเลนเซียมาซบแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์ปี 2020 ด้วยค่าตัว 23 ล้านยูโรหรือประมาณ 874 ล้านบาทโดยเจ้าตัวลงเล่นให้กับทัพเรือใบสีฟ้าไปทั้งสิ้น 43 นัดและกระทุ้งไป 16 ประตูนะครับ เอาเบอร์สวยมาล่อแมนยูมั่นใจลุ้นได้ตัวฮาแลนด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินเกมรุกเต็มสูบนะครับหมายตาจะคว้าเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์กองหน้าของทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพให้ได้และมั่นใจว่ามีลุ้นไม่น้อยเนื่องจากพร้อมมอบเบอร์เสื้อตัวโปรดให้กับสตาร์ทีมชาตินอร์เวย์เอาไว้สวมลงล่าตาข่ายละครับแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์รายงานข่าวอย่างต่อเนื่องถึงความคืบหน้าทีมปีศาจแดงในการพยายามจะดึงตัวดาวยิงของเสือเหลืองมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าว่าพวกเขาพร้อมควักกระเป๋าจ่ายค่าฉีกสัญญาของนักเตะเป็นเงิน 64 ล้านปอนด์หรือราว 2,891 ล้านบาทเนื่องจากตัวเลขดังกล่าวมีผลบังคับใช้หลังจากจบซีซั่นนี้ตามที่นักเตะตกลงเงื่อนไขเอาไว้กับต้นสังกัดนะครับ อย่างไรก็ดีไม่ใช่แค่ทีมของราฟ รังนิกผู้จัดการทีมชาวเยอรมันรายเดียวเท่านั้นที่หมายปองศูนย์หน้าร่างยักษ์ซึ่งลงเล่นในฤดูกาลนี้ให้กับทีมดังลีกเมืองเบียร์ไปแล้ว 16 นัดในทุกรายการและส่งบอลเข้าไปซุกก้นตะข่าย 19 ลูกโดยสื่อเมืองแมนเชสเตอร์อ้างว่าฮาแลนด์มีหมายเลข 9 เป็นเลขตัวโปรดและปัจจุบันเขาก็สวมเสื้อเบอร์นี้ให้กับทีมดอร์ทมุนด์ซึ่งเท่ากับว่าเป็นสถานการณ์ที่เข้าทางปีศาจแดงพอดีนะครับเนื่องจากอองโตนี่มาร์คซิยาวเจ้าของเสื้อเบอร์ 9 กำลังจะย้ายออกจากรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อต้องการลงเล่นให้มากขึ้นอย่างที่เอเจนต์ของนักเตะเผยเมื่อไม่นานมานี้แหละครับและด้วยเหตุนี้ทำให้เสื้อหมายเลข 9 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจึงพร้อมตกเป็นของฮาแลนด์อย่างไม่มีปัญหาเลยนะครับหากเขายินดีจะลงปากกากับโรงละครแห่งความฝันหลังจากมาร์คซิยาวย้ายต้นสังกัดไปแล้วโดยมีกระแสข่าวว่าพ่อค้าแข้งชาวเมืองน้ำหอมรายนี้หวังจะลงเอยกับเซบีย่าทีมลูกหนังแห่งลีกกระทิงดุทั้งนี้มาร์คซิยาวในวัย 26 ปีได้ครองเสื้อหมายเลข 9 นับตั้งแต่ย้ายจากโมนาโกมาร่วมทีมปีศาจแดงเมื่อปี 2015 ด้วยค่าตัว 36 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,626 ล้านบาทแต่ตัดสินใจยกให้กับซลาตัน อิบราฮิโมวิชสวมแทนหลังกองหน้าชาวสวีดิชย้ายมาวาดลวดลายในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ได้กลับมาสวมเสื้อเบอร์ 9 เช่นเดิมในปี 2019 หลังจากโรเบลู ลูคากูย้ายออกจากสโมสรนะครับ ฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ